เอามาฮอดจอดถึงครับ บ้านโนนไทยวัฒนา ตำบลพังเคน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีครับ บรรยากาศช่วงค่ำๆ เกือบ6 โมงแลงแล้วครับ มาฮอดนี่มาส่งสาวน้อยครับ สาวน้อย มีเจ้าของแล้วครับ เข้าคอกก่อนมัดไว้อย่างดี เดี๋ยวมันรอดออก ไปหาหมู่ อันนี้แม่ลูกนะครับเด้อ แม่ลูก บ่ได้เปิดราคาบ่ครับโคมนี่
บ่จ้ะ
งัวเลี้ยงเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อู้ สีดีเว้ยนี่
สีดี
สีมุมบักตาเนี่ยเขามักได้สีนี่ <laughs>
ว่านั่นน่ะมันยังอันนั้นอยู่
โอ้
ยังจ่อย
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ ลูกตัวแม่อย่างดี นี่ของบ่าวตึงมาส่งตัวนี้ครับ เข้าคอกแล้ว เรียบร้อย งัวอนาคตนี่ พี่ นี่เด้ นี่เด้ ตัวนี้จักเดือนครับนี่
ตัวนี้ได้ 6 เดือน
6 เดือน โอ้ อายุไล่เลี่ยกัน แต่ว่าตัวนี้สิย่านๆ จักหน่อย
เออ
ได้กินนมนะ นี่ ส่งเรียบร้อย คุณแม่มีงัวงามอยู่เด้ครับ นี่งัวงาม งัวงามค่าแสนเด้เนาะแม่เนาะ <laughs> ค่าแสนเด้นี่
โอเค 579
ตัวนี้ได้ลูกมาสามตัวแล้วพี่น้อง งัวงามเด้นี่ งัวงาม พุ้นน่ะ งัวอนาคตครับ ปีหน้าจังมาเบิ่งใหม่ รับรองได้เป็นหมื่น <laughs> ตอนนี้ราคาแบ่งปันครับ แบ่งปัน นี่บ่เจ้าของ คุณพ่อ สวัสดีครับ มาแต่ไสครับ เกี่ยวข้าวบ่ครับ เกี่ยวแล้วบ่ข้าว
โอ้ย มันได้เพิ่นเกี่ยว
บ่
ลูกตัวเพิ่นพัน
โอ้ เกี่ยวปุ๊บฝนมาปั๊บเลย เกี่ยวปุ๊บฝนมาปั๊บเลย ดีหลาย
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
ฝนดีคักทางนี้
ใช้งัวตัวลงนี่
นี่ครับ นะครับ อยู่ในคอกครับ เข้าคอกให้เรียบร้อย
โอ้ ห่วย
สีแดงย่านๆ เลย
โอ้ย หยุด หยุด หยุด
หูอยู่เด้
โอ้
พุ้นน่ะ
โค้งแม่
ตัวแม่ครับ โครงสร้างดี
โอ้
ย่านๆ เลย ราคาก็พอซื้อ
เท่าไหร่
<laughs> นี่ครับ งัวแม่สาวครับ ลูกตัวนั้นครับ ลูกตัวนั้น ลูกตัวนั้น
เอ้ย ลูกตัวไหน
นั่นลูกตัวนั้น เป็นแม่ลูกกัน พี่ ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นไปเฮ็ดธุระอยู่เขมราฐ อยู่นี่เด้ออีหล่าเด้อ อย่าดื้อเด้อ มีหมู่อยู่อย่าฮ้อง บ่ต้องฮ้อง อยู่หั่นละฮ้อง ย่านเขาเจ้าอยากไล่เลยขายให้พ่อซะ เพราะว่ามันอยู่กลางบ้านคอกงัว โอ้ สีมุมบักตาลแล้วเขาเจ้าเอิ้นนี่ นี่ สีงามหลายนี่ งัวแนวนี้ พุ้นลูกเพศเมียอย่างดีครับ ขนหยึงๆ หูดี มีฮอดซองรีดนม นี่ซองรีดนม
เพิ่นเอามาสมมาหยังก็พอได้อันนั้น
โอ้ เฮ็ดซองประจำคอกไว้เลย ดีแฮง จากบ้านบ่าวตึงมาก็ประมาณ 44 โลครับ ส่งแม่สาวน้อย โอ้ งัวงามครับ งัวงามนี่ มีลูกมาแล้วสามโตครับแม่นี่ เพิ่นบ่ทันเปิดราคาเด้อ เพราะว่าเพิ่นซื้อมาแพงอยู่ งัวค่าแสนตะกี้เด้นี่ นี่ครับพี่น้องครับ งัวค่าแสนครับ อยู่นี่ได้ลูกแล้วสามโต เพิ่งสมไปได้ 20 มื้อ เพิ่งสมไปได้ 20 มื้อครับ ไปเฮ็ดแม่บอกครับ ตัวนี้เป็นแม่บอกประจำคอก แม่บอกประจำคอก แล้วจักหน่อยก็สิเดินทางกลับแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ฝนก็ตกมาสุดทางครับ เสียงบ่าวตึงเป็นหวัดครับ บ่ทันได้เซาเด้อ เป็นหวัด โอ้ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวตากฝน เกี่ยวข้าวตากฝนอยู่เด้ บรรยากาศรอบๆ ครับ ชมบรรยากาศรอบๆ ก่อน สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงปทุมราช เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนคือเก่า โชคหมาน โชคหมาน แต่ว่าแลงนี้ก็บ่หมานครับ บ่ถืกหวยนำหมู่เลย นี่ อ้าว คอกนี้มีงัวอยู่ตัวนี่ โอ้ งัวคุณพ่อมีหลายตัวอยู่ตัวนี้ นี่ก็คอกหนึ่งครับ คอกหนึ่ง ภาพยังมัวจักหน่อยครับ เพราะว่าเริ่มค่ำแล้วครับ 5 โมงแลงเริ่มค่ำแล้ว เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ครับ เบิ่งครับ ทำเลดีอยู่ครับ เพราะว่าออกคอกแล้วก็ปล่อยไว้ในนี้เลย โอ้ย เพิ่นเกี่ยวข้าวตากฝนครับ เกี่ยวข้าวปุ๊บฝนมาปั๊บ มาก็เกี่ยวคือเก่าครับ รถเกี่ยวบ่ย้านฝน อยู่นี่ละอีหละ สาวน้อย สวัสดีครับ